ต่อไปค่ะลูกค้า แต่ด้าน ต่อไปค่ะเป็นเสื้อปู่ค่ะลูกค้าค่ะ เสื้อนะคะเสื้อด้านหลังนะคะจะเป็นองค์ปู่นะคะด้านหลังจะเป็นองค์ปู่ ด้านหลังจะเป็นองค์ปู่แบบนี้นะคะ ด้านหลังจะเป็นองค์ปู่แบบนี้นะคะอันนี้คือทำพิธีมาแล้ว ของมีพร้อมส่งอยู่ประมาณสัก200ตัวใครจะเอา399 บาทจัดส่งฟรีทุกไซส์ราคาเดียวกันมีถึง3 4
3XL ค่ะ
มีถึง 3XL ค่ะ ลูกค้าขามีถึง 3XL แต่ 3XL จะเทียบเท่า 4XL ปกตินะคะเพราะว่าเป็น oversize นะคะ ลูกค้าใครจะเอาเสื้อไปใส่ลุ้นหวย399 บาทจัดส่งฟรีทำพิธีมาแล้วนะคะเสื้อทำพิธีมาแล้วนะคะได้มาเหลืออยู่200ตัวนะคะโอ้
3XL
3XL อะไรขนาดนี้
ยายนวยใส่ได้แบบ
บ้ายีนวยใส่ 4XL
เนี่ยยายนวยใส่ได้เชื่อไหม เชื่อไหมยายนวยใส่ได้
โอ้กูกับผัวใส่ยังได้เลย
สองคนใส่รวมกันสามคน
เนี่ยทางครอบครัวกู5 คนกูใส่เสื้อตัวนี้ได้อะ จริง อาคุมกูได้ทั้งตัวมึงลองดูดิ อู้อันนั้นอะไรอะ
2XL
บ้าจริงเหรอ
จริงค่ะเนี่ย
ก็วางรังคามากเลยอ่ะ
อันเนี้ย 3 ยายนวยใส่ได้อันเนี้ย
ใครจะเอาเสื้อ399 บาทจัดส่งฟรีนะคะจะเป็นองค์ปู่แบบนี้นะคะอยู่ด้านหลังนะคะ มีแค่200ตัวนะ ทำพิธีมาแล้วนะคะ หนูให้อาจารย์เหยียบมาเลยค่ะ <laughs> เหยียบมา200ตัวค่ะปลุกเสกมาให้ทำให้200ตัวค่ะอาจารย์ทำให้200ตัวได้หรือไม่ใช่200ตัวเหลือ200ตัว คนที่ยังไม่ได้ก็จัดส่งไปแล้ววันนี้นะคะก็น่าจะถึงประมาณพรุ่งนี้ ลูกค้า1วน1รอบนะคะวน1รอบแล้วก็จะให้แนวทางนะคะวน1รอบแล้วก็จะให้แนวทาง วน1รอบจะให้แนวทางเสร็จแล้วจะให้แนวทางแล้วก็จะนั่งเมาส์มอยกันต่อ เคยเถียงไหมคะทำจิตใจไม่ดีเลยแต่เดี๋ยวนี้พอทำแล้วคิดถึงโอ้ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สาธุบุญด้วยนะคะลูกค้าขา ใครจะบูชาเหรียญปู่499 บาทจัดส่งฟรีใครจะบูชาเหรียญปู่499 บาทจัดส่งฟรีอก50ใส่ได้แน่นอนแม่ หนูอยากให้ดูแม่บ้านหนู คุณจะสะพรึง นางสามารถกลืนกินหนูเข้าไปทั้งตัวได้ นางใส่ได้อะค่ะ
ใส่ได้สบาย
4XL ใส่ได้แบบสบายอะใส่ได้แบบหลวมๆอะแบบดึงได้อีกอะ มี S M L XL XXL XXXL
2XL 3XL
ง่ายๆมีถึง 3XL อะค่ะแต่ 3XL เป็น oversize มันจะไปใส่ได้ถึง 4XL เลยใหญ่มากอะโคตรใหญ่หนูไปเอาตลับเมตรมาอันนี้รอบอกดิ
หลักนี้
ใครจะบูชาเหรียญปู่ 499 บาทนะคะใครจะบูชาเหรียญปู่ 499 บาทจัดส่งฟรีนะคะแหวนเดี๋ยวไปให้ค่ะลืมเลยแหวน จี้ปู่ 888 บาทจัดส่งฟรีพร้อมสร้อยพร้อมกล่องนะคะอาจารย์เป็นคนเลือกแบบให้นะคะแจ้งชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะคะแผ่นสวดพลิกดวงชะตา 199 บาทแจ้งชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดค่ะ หินถูกหวยนะคะ299 บาทจัดส่งฟรีและแถมธูปให้ค่ะปีเสียดูดซับนะคะ299 บาทจัดส่งฟรีและแถมธูปให้ค่ะปีเสียเดี่ยวด้ายแดงนะคะ299 บาทจัดส่งฟรีและแถมธูปให้ค่ะปีเสียหยกนะคะ299 บาทจัดส่งฟรีและแถมธูปให้ค่ะมหาเศรษฐีนะคะ399 บาทจัดส่งฟรีและแถมธูปให้ค่ะ ธูปนะคะ1ชุดได้10ชิ้น159 บาทจัดส่งฟรีค่ะแป้งนะคะ199 บาทจัดส่งฟรีค่ะลิปนะคะ199 บาทจัดส่งฟรีค่ะและแหวนปู่ค่ะลูกค้า แหวนปู่ตอนนี้เหลือแบบเดียวนะคะที่อาจารย์แจ้งมาแหวนปู่เหลือแบบเดียวเลยค่ะลูกค้าขาแหวนปู่เหลือแบบเดียวเลยนะคะแหวนปู่เหลือแบบเดียวเลยใครจะเอาปกติ399 บาทใครอยากได้299 บาทจะส่งฟรีค่ะหนึ่งให้วันนี้วันเดียวค่ะลูกค้ามีอยู่ประมาณ74วงนะคะใครอยากได้299 บาทจัดส่งฟรีนะคะจาก399ลูกค้าเป็นขนาด free size สามารถบีบปรับขนาดได้นิ้วเล็กนิ้วใหญ่ใส่ได้หมดเลยใครรับแหวน CF แหวนค่ะลูกค้าเป็นแหวนปู่299 บาทจัดส่งฟรีใครจะเอาแหวนปี่เซียะ199 บาทจัดส่งฟรีค่ะแหวนปี่เซียะ199 บาทจัดส่งฟรีค่ะ มา งวดนี้สีเขียวนะคะงวดนี้สีเขียวนะคะ ใครแคปหน้าจอแล้วกด4ขึ้นมาให้หนึ่งนะคะ ใครแคปหน้าจอแล้วกด4ขึ้นมาให้หนึ่งค่ะใครแคปหน้าจอแล้วกด4ขึ้นมาให้หนึ่งค่ะใครดูไลฟ์สดนะคะเป็นงวดของวันที่16พฤษภาคม 2564 ใครที่จิ้มลิงก์ที่ปักหมุดไปแล้วไม่ใช่ไลน์ขายของนั่นคือเพจปลอมนะคะไลน์ของแท้นะคะจะอยู่ที่ QR code บนหัวไลฟ์สดเลยนะคะสแกนไปได้เลยหรือ @ID @น้ำ188มีแอดนำหน้านะคะบัญชีหนึ่งมีบัญชีเดียวค่ะบัญชีบริษัทพิรดาเครื่องรางความรวย88บริษัทหนึ่งไม่รับแทงหวยค่ะลูกค้าขายเครื่องรางขายของออนไลน์อย่างเดียวนะคะลูกค้าใคร CF แล้วทักไลน์ที่1ปักหมุดรวมยอดแล้วโอนเองได้เลยใครแคปหน้าจอแล้วนะคะขอให้รวยค่ะกด4มาเลย ใครแคปหน้าจอแล้วกด4มาค่ะขอให้รวยแบบรัวๆเลยนะคะก้าวเข้าสู่งวดที่9ค่ะลูกค้าก้าวแรกไม่เป็นไรก้าวต่อไปรวยเท่านั้นค่ะก้าวแรกไม่เป็นไรก้าวต่อไปรวยเท่านั้นค่ะ นะคะ ถ้ารับแหวนปู่แล้วสวยมากขอบคุณมากๆค่ะ ปัง งวดนี้สีเขียวเหนียวซับ หยกเขียวต้องมีเสื้อเขียวต้องมีถุงมาใส่เงินต้องมีเสียงต้องพร้อมกรีดใครไม่มีเสียงกรีดยามมาเอากล่องนี้มา เร็ว ใครไม่มีเสียงกรีดความน่ารักของลูกเพจหนึ่งไม่มีหนึ่งใช้คำว่าแบบนี้เลยดีกว่า หนึ่งไม่รู้ว่าอาจารย์ให้หวยท่านอื่นเจอแบบหนึ่งไหมหนึ่งเจอแบบนี้ค่ะ เขียนโน้ตมา และส่งมาแบบนี้ค่ะ หนึ่งชอบเจ็บคอและเสียงแหบกรีดเยอะ น้ำเต้าทองก็มา มีทั้งแบบหวานและแบบขม แล้วก็อันนี้จะเป็น
ยาว
ยาอม กำกึกเพียง งวดนี้หนูเห็นเลขดังเลขหนึ่ง หนูเห็นเลขดังเลขหนึ่งงวดเนี้ยอยู่ตามเลย เลข5885เขาไปเอามาจากไหนกัน มันคือเลขอะไรเหรออาม
มัน คือ
ใครรู้บ้างว่าเลข58มันคืออะไรเหรอคะ หนึ่งไม่รู้จริงๆเพราะว่า เห็นแต่ว่า ลอตเตอรี่อะแผงลอตเตอรี่อะ หนึ่งถามเขาแล้วเขาบอกว่า เลข58อะแม่ขายดี หมดเลย จะบอกอะไรฟัง ดังมาก58 58นะ มันไม่ออกหรอก มันจะออกอะไรรู้ป่ะถ้ามันจะออกนะ มันจะออกมันจะมีมาตัวหนึ่งในสองตัวเนี้ย เชื่อกูดิ งวดที่แล้วให้อะไรอ่ะ8280มา81พูดแค่นี้แหละคิดเอา58อันทุกงวด งั้นถ้ามาก็ดี ถ้ามาก็ดี58คนก็ถูกก็ยินดี ให้คนถูกก็ดีแล้ว เบอร์แม่ตามไหมขอโทษค่ะ อ๋อเรียกสูตรคำนวณ ใช้สูตรคำนวณเอาเหรอคะ หวย5885อ๋อ
อืม
หนึ่งว่างวดนี้ ปู่มาแน่เลย งวดเนี้ยเลขปู่มาอีก หนึ่งคิดนะ หนึ่งคิดว่างวดเนี้ยเลขปู่มาอีก ออก50ใช่ปะ มันมาจากสอเมืองชัย
อ๋อ
ใครคือสอเมืองชัย
สองเมืองชัยเหมือนคล้ายลือลั่นสนามเมืองหรือเปล่า
อ๋อเหมือนแอดลือลั่นน่ะเหรอ แอดลือลั่นงวดที่เราให้18นี่เนาะเข้าด้วยเนาะ
ใช่
18 19 89แอดลือลั่น แอดลือลั่นให้ แต่เขาจะมีชุดเน้นของเขานะ8ดับล่างค่ะทุกคน เขาบอกเขาพิมพ์มาหนูไม่ได้พูดนะ
มีหวยแอดลือลั่น
ขอ50มาใช่ปะ ไม่รู้อะ หนึ่งมีความรู้สึกว่างวดนี้ปู่ให้แน่นอน ไม่รู้ว่าจะจุดได้อะไร แต่คิดว่าปู่ให้แน่นอน สุดยอดสุดยอดจริงๆแล้วอะหนึ่งชอบนะแอดที่เขาแบบหนึ่งชอบจริงแล้วหนึ่งชอบมากเลยนะ อาจารย์ที่เขาแบบให้หวยแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ ให้ตัวเดียวอะ หนึ่งว่าเจ๋งดิ งวดนี้ปู่ให้ เหมือนเดิม เชื่อเถอะ ยังไงปู่ก็เมตตาเราปู่ก็ให้เราเหมือนเดิมว้าวขนลุก